สวัสดีนะคะยินดีต้อนรับค่ะกับนะคะคลิปนี้ค่ะคุณขาคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชื่นชอบงานผ้าลินินนะคะผสมตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นลินินผสมผ้าสลาฟนะคะEP ที่นะคะ237แล้วนะคะคุณขาเป็นลินินผสมสลาฟถามร้านเข้ามาว่าตกลงแล้วผ้าตัวนี้มันคือผ้าผสมอะไรกันแน่เขาบอกว่าลินินผสมนะคะสลาฟค่ะถ้าใครชื่นชอบนะคะดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้นะคะรอบอกอย่างที่แจ้งเลยค่ะสีสันนะคะ6สีด้วยกันเรามีนะคะสีเขียวค่ะสีกรมนะคะต่อด้วยสีฟ้า สีแดงนะคะแล้วก็สีชมพู6สีด้วยกันนะคะพี่บีใส่คือน้ำตาลคอมเมนต์แจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะคุณขาเรามาดูสีใกล้ๆกันค่ะตัวนี้พี่บีเรียกไปว่านะคะสีฟ้าค่ะเห็นลายผ้าไหมคะคุณขาสีสันลายผ้าแจ่มมากสวยมากถ้าใครชื่นชอบแจ้งฟ้านะคะตามมาด้วยค่ะ <coughs> ชมพูนะคะตัวนี้เลย เก๋ๆเลยนะคะคุณขาต่อด้วยค่ะสีนะคะเขียวค่ะ เขียวนะคะปกเชิ้ตกระดุมผ่าหน้าตัวนี้เป็นนะคะทรงแขนล้ำนะคะ เป็นทรงแขนล้ำแบบนี้นะจ๊ะถ้าใครชื่นชอบแจ้งแอดมินมาได้เลยนะคะสีแดงค่ะและสีสุดท้ายนะคะคุณขาสีกลมส่วนพี่บีใส่เราเรียกน้ำตาลนะคะออกเฉดน้ำตาลทองถ้าคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบสนใจนะคะดีไซน์ลายผ้ารุ่นนี้แจ้งน้องแอดมินมาได้เลยค่ะเบอร์โทรลิงก์ไลน์แอดอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะคุณขาพี่บีมีคลิปดีๆแบบนี้ลงให้คุณลูกค้าทุกๆวัน ทุกวันเลยนะคะจันทร์ถึงนะคะอาทิตย์กันไปเลยค่ะถ้าใครนะคะชื่นชอบนะคะคลิปไหนก็อย่าลืมนะคะ EP ค่ะ แจ้ง EP น้องด้วยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วจะผิดพลาดเดี๋ยวพี่บีกลัวว่าจะนะคะจัดสินค้าผิดสินค้าไม่ตรงปกให้คุณลูกค้าเดี๋ยวคุณลูกค้าจะต่อว่าเอานะคะยังไงรบกวนนะแจ้ง EP ให้กับน้องไปด้วยค่ะหรือไม่ทางที่ดีแคปรูปปึ้งเลยนะคะอยากได้สีอะไรนะคะปากกาติ๊กไปเลยค่ะว่าอยากได้สีนี้สีนั้นสีโน้นอะไรแบบนี้นะคะจะได้ไม่พลาดงานที่เสิร์ฟคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะคุณขาใน EP นี้คุณลูกค้าท่านไหนที่ไม่เคยเจอพี่บีเลยถ้าเข้ามาเจอกันครั้งแรกอย่าลืมกดติดตามนะคะตอนนี้พี่บีหา 20,000 ซับอยู่ค่ะนะคะช่วยๆพี่บีหน่อยด้วยจ้ากับนะคะ 20,000 ซับที่จะมานะคะคุณขากด Subscribe กดติดตามให้กันแล้วเรามาเจอกันในคลิปต่อไปกลับขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ